ก็สวัสดีทุกคนนะผมอยู่กับผม MRPLUEM นะครับหรือ SW นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟวุ้นไอน้ำกันนะครับเซิร์ฟเวอร์ใน Steam นะครับก็ เซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ ประมาณ 3-4 วันที่แล้วนะครับเปิดมาวันนี้ก็เข้าน่าจะวันที่ 5 ไม่ก็ 6 แล้วครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ อสุรา เราต้องโหลดใน Steam นะครับถึงเราจะเล่นได้นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีหาเงินนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็บอกก่อนเลยว่า map หลักของ หรือแบบที่เขาค้าขายกันนะครับมันไม่ใช่อยู่ map วิหารแบบนี้นะครับ เนี่ยปกติเราจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมถ้าใคร on มาแล้วไม่เจอคนเลย คนไปไหนหมดตอนนี้เขากำลังเวลกันอยู่นะครับไม่ต้องตกใจ ก็ ยังไม่มีจุตินะครับก็เวลตัน99ครับ เวลหมีกันไปยาวๆนะครับ เพราะว่า GM เปิดมาแค่นี้นะครับแล้วก็มาเมืองเลดคีครับตอนนี้อันนี้คือเมืองหลักนะครับส่วนมากเขามาอยู่นี่กัน เขาก็ซื้อขายกันนะครับเห็นปะ ตลาดเยอะครับตอนนี้ M ของเซิร์ฟเวอร์ก็ บอกราคาก็ประมาณ M ละ100ประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ของที่ใส่ก็น่ารักน่ารักของร้านค้านะครับ เติมเติมกันไปครับ ซื้อแหวนอาทิตย์นี่ครับสำหรับคนผู้เล่นใหม่ก็แนะนำกล่อง300นะครับสุดคุ้ม มันจะได้แหวนนี้มาครับเวลง่ายแล้วก็มันมีเซตเวลด้วยนะครับแต่ผมไม่ซื้อมาไม่ทันแล้ว ของก็ใครอยากมาดูราคาก็เมืองเลดคลิปเนี่ยนะครับ เห็นปะ ไม่ได้แพงครับเพราะว่าตอนนี้เงินหายากครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ใครที่อยากหาเงินก็เวลาเราถึง ตรงบอสเคหรือว่าไม่ใช่บอสเค KV นะครับ ก่อนที่เราจะไป KV เรามาดูตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับ แบบมันจะมี ที่ขายของแบบส่วน แบบคนผู้เล่นใหม่เขายังไม่รู้กันนะครับส่วนที่ผู้เล่นใหม่เขายังไม่รู้ ก็เดินมาตรงนี้เลยครับ เห็นว่ามีคนเวลเต็มเลยครับ PK เปิดได้นะครับแต่ไม่ได้เพิ่ม EXP นะครับ ผู้ดูแลกิจการการเงินนะครับแล้วเราก็มา ไหนว่านี่ครับ นักสะสมเขี้ยว เนี่ยเขาจะบอกราคาเขี้ยวทั้งหมดที่เราหามาได้นะครับในตัว อันนี้เขี้ยวคอโคเดียนครับจาก KV ผมหามาได้ประมาณ 90 อันก็ตกประมาณ 30,000 นะครับ เนี่ยคือเรามาตรงนี้เราก็กด ขายทั้งหมดเลยเราก็ได้ตังค์แล้วครับ คือทุกเขี้ยวที่มันรับนะครับสามารถขายได้หมดเลย ก็ คนที่เขาไป on รับๆกันเขาน่าจะรู้แบบรู้เหลี่ยมนะครับ แบบ รับ200ไปขายที่นี่ได้300อะไรอย่างนี้ ก็บอกผู้เล่นใหม่นะครับว่า มาโยนตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยอย่างคนเนี้ย เนี่ยผมจะโดนด่าไหมเนี่ยขอโทษนะครับ ก็วิธีการไปเคนะครับ เคนี่ไปได้ประมาณเวล30 35นะครับ ก็ไปได้ละ แต่เราอาจจะต้องมีตี้เวลนะครับ ให้ไปด้วยกันแบบเล่นกับเพื่อนเงี้ยช่วยๆกันเวลนะครับ ก็อาชีพที่เวลง่ายตอนนี้ก็คืออาชีพพระนะครับ มันมี skill โกงมากเลยครับ ก็ทั้งโซโล่ได้ฮิวเลือดตีหมู่ ครบถ้วนครับ ถ้าใครแบบไม่มีเพื่อนเล่นเยอะนะครับ ก็เล่นพระกันได้ เดี๋ยวผมจะพาไป KV ดูคนนะครับ นี่ ประมาณนี้ คนเวลมีตลอดครับ คนเวล 24 ชั่วโมงเลยแทบว่าได้นะครับ คนเขาต้องการเลเวลกัน เดินมาหน่อยก็เจอครับ อ๋อขี่มังกร นี่ครับมานี่นะตามผมมาเลย เริ่มจากเมืองเลดคลิปนะครับ เนี่ยเวลาถึงนี่ใช่ไหมเราก็ตีได้เลยครับ มันก็จะ drop เขี้ยว กดคลิปของเข้าตัวได้นะครับในผมยังไม่ได้กดเนี่ยเขี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมกดก่อนแล้วกัน ก็ไม่ได้อัดคลิปนานก็พูดกระตุกกระตักก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วขึ้นมาบนนี้ก็จะมีที่เวลนะครับ ถ้ายังไม่เต็มก็สามารถไปขอผู้เล่นด้วยกันเองเวลได้นะครับนี่ ประมาณนี้เลยครับ เวลนี่ยันประมาณ 50-60 ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปหมี เพราะมอนมันเยอะครับนี่เห็นปะ อันนี้ผมเวล 88 ครับมันเลยตีง่าย แต่ถ้า มาเวลใหม่ๆก็ต้องมากันเยอะๆนะครับ โซโล่ มอนค่อนข้างจะตีแรงนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็แนะนำการหาเงินสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้จะหาเงินยังไงก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ บอกว่าผมก็มาเล่นเซิร์ฟนี้เหมือนกันนะครับ ก็คลิปสั้นๆวันนี้ เดี๋ยว EP หน้าก็ติดตามนะครับว่าผมจะพาไปทำอะไร ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คนที่ยังไม่ได้ติดตาม ขอบคุณครับ